หรอก เดี๋ยวเราจะดื้อสัก5 นาทีเราขอดื้อนะ5 นาทีแล้วเราก็จะไป ไฮสบายดีบายดี หาดใหญ่ฝนตกระวังสุขภาพด้วยนะครับ ระวังสุขภาพกันด้วยนะครับทุกคนครับ สวัสดีครับพี่เพชรครับ สวัสดีครับพี่โอ๊ตครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คือมันเย็นมากจนแบบ เจ็บแบบไม่รู้ตัวเจ็บแบบ ไม่รู้ตัวเลย มือโดนอะไรมาคะไม่รู้ครับ FC จากเมียนมาค่ะ มิงกลาบา นิ้วไปโดนอะไรพี่ไม่รู้ครับ แพ้อากาศแต่ผมชอบนะ เนี่ย รู้ว่าแพ้แต่ก็ยังชอบ คนเราเนี่ยนะ รู้ ทำไมไม่ทายา ผมแสบครับ แสบ เจ้าเสื้อเรื่องพญานาคบอ โอ้ย อุ้ยมีอันนี้ด้วยบาซิล จุบจุบ ไปแล้วนะ ครับคนเก่ง มาไลฟ์บ่อยๆนะครับ ตาคนขี้ดื้อ ดูแลสุขภาพด้วยจ้า ใส่ว่าสิไปแล้วห่วยก็ยังว่าขี้ดื้อข้าวนึงก็ยังว่า เอาผมหน้าเหมือนไปทั่วครับ ช่องจริงนะคะพี่วิอะไร มาบ่อยๆคิดถึงใช้คำว่าน่ารักได้เปลืองมาก Have a nice day. Have a good day ครับ ทำงานมีความสุขนะชายปังๆดังๆตลอดไปนะสาธุครับ สวัสดี VVC คิดถึงนะคะ คิดถึงครับ ไก่ ล่อลิงหอหีบทอทหารก่อไก่ว่อแหวน อ่านยากอยู่เด้อครับ คืนนี้เจอจ่าฝูง เพราะว่าไม่เท่าไหร่หรอกไม่เท่าไหร่หรอก ไม่เท่าไหร่ หมายถึงเราไม่เท่าไหร่หรอก เดี๋ยวเราจะดื้อสัก5 นาทีเราขอดื้อนะ5 นาทีแล้วเราก็จะไป ไฮสบายดีบายดี หาดใหญ่ฝนตกระวังสุขภาพด้วยนะครับ
ใช่ เมื่อเช้าออกมา18 องศา
กำลังฝึกติดโซเชียลอยู่ ระหว่างเขากับทะเลพี่คิดว่าหนูจะเอาเงินที่ไหนไปเที่ยวกัน ตกใจหมดเลย บายบาย โอ้ยสะดุ้งเลยครับ บายบายครับทุกคนครับ